ก่อนรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
อ่าสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมี skin ข้างหลังเป็นน้อง hutao นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะวันนี้พอดีติดงานก็เลยหายไปหลายวันหน่อย ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบ skin น้อง hutao เนี่ยแล้วใครไม่เคยทำเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนทำนะครับโอเคเอาก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะเอาน้อง hutao ไปเก็บก่อน แต่ก่อนอื่นอีกก่อนอื่นเนี่ยก่อนอื่นของก่อนอื่นนะครับ ก็ผมจะมาให้ดูก่อนนะครับอ่าก็ข้างหลังมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าก็จะมี น้อง hutao อยู่ข้างหลังนะครับ ก็สวยดีนะครับ ถ้าใครเป็นเมนน้อง hutao เนี่ย ผมว่าก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดู สักช่องหนึ่งนะครับ อ่า ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คอมมงคอมเมนต์ ตัวหนังสือก็เป็นสีขาวนะครับ อ่า โอเคเอาละ ตอนนี้เราก็เราก็ไปทำกันเลยนะครับ ไม่ต้องรออะไรครับ ถ้าใครเคยทำอยู่แล้วก็ผม คือมีภาพพื้นหลังอยู่แล้ว ผมรบกวนไปลบของเก่าออกด้วยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้โค้ดมันทับกันหรือว่ายังไง มีข้อ error ข้ออะไรก็รบกวนไปเอาออกด้วยนะครับ ส่วนวิธีเอาออกเนี่ยผมทำไว้ในช่องแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำกันเลยเนาะ เดี๋ยวผมขอเอาออกแป๊บหนึ่งอ่ะโอเค ตอนนี้ผมเอาออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าแถวๆบ้านเขาทำอะไรนะครับ ก็ โอเค ผมจะทิ้งลิ้งก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็จะเป็นคลิปนี้นะฮะ เออ ไม่ใช่ลิงก์นี้นะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่มี stylish เนี่ย ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น install with stylish นะครับ ส่วนใครที่มีแล้ว มันจะเป็นตัวสีฟ้าก็ไปลบของเก่าออกแล้วกดติดตั้งได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่เคยมีก็ทำตามผมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรากดคลิกเข้าไปที่ with stylish นะครับ โอเค แล้วก็เรามากดที่เพิ่มในโคมนะครับ แล้วก็กดคำว่าเพิ่มส่วนขยาย โอเค จนมันขึ้นเป็นคำว่า stylish ตัวใหญ่ๆแบบผมแล้วก็กดคลิกที่กากบาทตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าเดิม แล้วจะเป็น เปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น install stylish เราก็กดเข้าไปนะครับ อ่า กดจนมันเป็นสีเขียวนะครับ install stylish install นะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็กดไปที่ YouTube ได้เลยนะ โอเค ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ วันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเนาะ แล้วก็หายไปหลายวันโทษทีนะครับ พอดีติดงานจริงๆ ก็เดี๋ยวจะเอาอะไรสวยๆมาฝากใหม่นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you.